สวัสดีครับผม IXQ นะครับ และตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ทุกคนนี่ อยู่กับเพื่อนนะครับ อีก2คนนะครับ กล้องครับแล้วก็โอบนะครับ วันนี้ที่เรามาโรงเรียนนะ เราจะมาถ่ายรูปเป็นปกหนังสือรุ่นนะครับผม ซึ่ง <laughs> เราเพิ่งรู้ข่าวกันเมื่อวานนะครับ คือวันที่ 19 นะครับ ตอน1 ทุ่มนะทุกคนเขาให้ส่งภายในวันที่ 20 อ่ะ แล้วก็เราเพิ่งรู้ข่าวนะครับ เราก็เลยว่ามาถ่ายรูปรวมกันอีกทีนะครับผม วันนี้ผมจะมาถ่ายบรรยากาศว่าการถ่ายรูปรวมเบื้องหลังนี่เป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้รอเพื่อนอยู่นะครับผมทุกคน โอเค ถ้าเกิดคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไรยังไม่จบดิ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ เพื่อนๆจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ กลุ่ม B ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่หลังฉีดวัคซีนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงไป เล่นด้วย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเล่นสักพักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนมานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกที มานะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะดวลจุดโทษกับโอมนะครับ เดี๋ยวคนละ5ลูก ใครเยอะกว่ากันก็คนนั้นชนะนะครับผม โอเค ไป กูฉีกขาไม่ได้
พ่อของมึงเลย เชื่อดีนะไม่เฮี้ยเนี่ยไว้อะ
ไอ้กล้องดู อุ้ย เลือกผิดว่ะ
เตรียมโดดเซฟ
โดดเซฟไอ้เหี้ย
3 3 3 1ครับทุกคน 3 1
แล้วก็สามเหลี่ยมอ่ะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้ นี่
โอ้จริงเหรอวะ
แล้วก็สามเหลี่ยมอ่ะ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนี้
โอ้ยเหี้ยนึกว่าจะสามเหลี่ยมจริง
สามเหลี่ยมล่างอ่ะ
โอ้
3 1นะโอม
โอ้แพ้แล้วก็ยอมเหอะเชื่อกู
โอ้ย
จะฝืนทำไมเนี่ย โอ้โห
เรียบร้อยชนะครับทุกคน
3-1ครับตะกอนะครับผม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียง อ๋อ เฮ้ยสวัสดี
จำติดวิชาอะไรปะ
สวัสดี สวัสดีสวัสดีเฮ้ย กูล้อเล่นกูล้อเล่น ไอ้จอมเปลี่ยนไปว่ะไอ้จอมเปลี่ยนไป
เพราะว่ากูไปใต้พรุ่งนี้ยังไม่ได้ตัดมาเลยแหละ
เหรอ นี่เป็นไง ไปใต้ไปไหมอ่ะ
ไปงานศพไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้า ดูไว้นะครับทุกคน นัดคนอื่นเร็วนะครับแต่ตัวเองมาช้านะครับ
นั้นอะไรไม่ได้เป็นคนนั้นเธออย่าง
ดู เอ้ยเตี้ยลงกันอ่ะ
เฮ้ย
บูลลี่เหรอ
เฮ้ยถึงเขาจอมแล้วถึงเขาจอมแล้ว รอเล่น นู่นครับ โทษฐานนะครับเตะบอลไปไกลนะครับก็ต้องไปเก็บนะครับ ทำไรอ่ะ
ทำงาน
นี่งานทำอันนี้เป็นงานหลักแต่การบ้านไม่เคยส่ง
เฮ้ยอย่าพูดงั้นดิ
อร่อยปะ เฮ้ยมึงเดินหนีกล้องตลอดเลยอะกล้องเคยออกช่อง IXQ แล้วก็ยังจะเนียนหนี
ไม่ชอบ
นี่ไม่ชอบไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบก็ออกไปแม่งยุ่ง
ไปเลยไป
ออกไปแม่งมายุ่งเออไปไหนก็ไป
ไปเลย
เออ แต่ผมก็ติดตามไอจีคุณนะ
ติดตามจากกูไม่ดู
ไอ ที่เล่นสเก็ตบอร์ดไอที่แบบคนมาไลค์เยอะๆอะ
เออ
เออ โคตรเท่อะครับ โคตรเท่อะครับพี่ เออ <laughs> เอ๊ะได้เจอเขาเรียกว่าเจอคนดังใน Facebook
ภาษาจีนนี่ได้ไหม
ฮะ
ภาษาจีนนี่
ได้
ผมกลิ่นเยี่ยมเลยนะ
เออเอากูนึกจะมีอะไรโด นี่เดี๋ยวพาไปรับขวัญกันไป เดินไปก็ได้ปะ อะไรอ่ะทำไมเราต้องได้รับอ่ะบ้านก็อยู่ใกล้กับเพื่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปรับขวัญนะครับทุกคน จะถึงแล้วนะครับทุกคน แล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม พี่ครับ อันนี้เดินไปได้ไหมครับเพราะว่าเพื่อนผมไม่กล้าออกมา เดี๋ยวกลัวจะโดนหมาไล่ อ๋อครับผม มาขวัญมา ถ่ายทำไมอ่ะออกมาไม่ได้เหรอ
ออกมาไม่ได้เมื่อเช้ากูอ้อนไม่ให้ไปส่งบ้านมึงแล้วเขาไม่ไป บ้านมึงกับกูใกล้กันมั้ง พูดปะเนี่ย
โรงเรียนอยู่แค่เนี้ยไม่เจอกันโรงเรียนก็จบแล้ว
จะไปบ้านกู
ครับเรียบร้อยนะครับภารกิจนะครับทุกคน นะเห็นไหม
ภารกิจให้กูเดินมาเสียเปล่ามาก
แหมเมื่อกี้ไม่เดินกูเลยนะกูเข้าไปคนเดียวเมื่อกี้
ร้อนด้วย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวรถมากูเดินเข้าไปอยู่คนเดียวเมื่อกี้
อะไรก็เดินมาเป็นเพื่อนแล้วนี่ไง
มึงชวนกูหรือเปล่าไอตอนมาเป็นเพื่อนอ่ะ
กูจะส่งไป
โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปเจอกันที่โรงเรียนนะครับ มากันใกล้ครบแล้วนะทุกคนนี่นะครับ มันติดปัญหาตรงที่ว่าแต่ละคนมันว่างไม่ตรงกันนะครับ2 วันนี้นะครับก็เพิ่งรู้กันเมื่อวานนะครับ ข่าวสารก็เพิ่งรู้กันเมื่อวานไม่มีใครรู้เลยนะครับ อะไรเราอะ <laughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศเบื้องหลังให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคไปโอเคนะครับเห็นไม่เห็นก็รอดูนะครับเดี๋ยวผมขอจัดก่อนนะครับผมโอเคไป ตั้งกล้องอยู่นี้ โอเคนะครับผมก็จะไปอัดไปถ่ายรูปก่อนนะครับเมื่อกี้ผมน่าจะเมมเต็มนะทุกคนอันนี้ผมยืมกล้องเพื่อนถ่ายนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวจะไปจัดเรียงตัวเพื่อนกันนะครับไป ลองหาดู เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่ อะไร จะจบม.3 แล้วเฮ้ย เสร็จแล้วครับทุกคน โอ้ นี่ ฮะ พอแล้วครบแล้ว
ไม่ถ่ายรูปของกู
อ๋อ แยกย้ายเลยกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่ายรูปในวันนี้นะครับผมก็เป็น vlog สั้นๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมนะครับ <laughs> คือมันแบบ มันเป็นการที่แบบโอ้โหทุกคนไม่รู้กันมาก่อนนะครับ โอเคก็จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง IXQ ให้ด้วยนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ทุกคนเป็น vlog ที่ไม่รู้เรื่องนะ เพราะโทรศัพท์ผมก็ เมมเต็มนะครับ ถ่ายไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยว ดูก่อนว่าฟุตมันได้หรือเปล่า